สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาอีกแล้ว เว้ยอันนี้ลูก อันนี้ กีวีที่มาจากประเทศไหนไม่รู้ กีวีนี้วิตามินสูงมากเลยนั่นนี่ เนาะเราปอกเปลือกกีวีเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทานกีวี
มาอะไรอีก
วิตามินซีนะคะ อย่าลืมวิตามินซีล้วนๆนะคะ
อยากจะถามว่า
วันนี้เมนูอะไรวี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 มาเลยบดถั่วแล้วค่ะ
จะ พูดเพื่ออะไร
บดถั่วแล้วแล้วก็
มึงบอกว่าแม่มึงเนี่ยโอ
ทำน้ำซุปดูสิ น้ำซุปกระดูกหมู
้ มีโทรศัพท์
สดร้อนๆนะคะโรย
สิ่งทุกอย่าง
วันนี้มานำเสนอเมนูซีซาจิบจาดหอย
รู้อะไร
หอย หอย หอยใหญ่ๆดูสิน้ำจิ้ม
รู้อะไร
จิ้มกับน้ำจิ้มสุดยอดนะคะ
แล้วนั่นเข้าทรงเหรอ
หอยนี้มาจาก นะคะถ้าเป็นร้านอาหารก็จะเป็น
เข้าทรงใช่ไหม
หอยนิวซีแลนด์
แล้วก็รู้
Where you come from หอยใหญ่
เรื่องราวที่เกิดขึ้นตั้งแต่อดีต
นิวซีแลนด์ นะคะ
ไปยันอนาคต
เป็นกล่องๆเขาแพ็คมา
นั่นเข้าทรงรู้เรื่องราว
ก็จะทานกับน้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มน้ำจิ้มแต่น้ำจิ้ม
ฟ้าดิน หรือยังไง
อันนี้ product from Thailand น้ำจิ้มวีวีนะคะ เพื่อนไปทานเนาะ
คือแม่มึงรู้
ลวกเสร็จแล้วอันนี้มันเขาจะแพ็คมาเป็นสำเร็จมาแล้วก็มาลวก
แต่แม่มึง อย่างเดียว แม่ รู้อยู่อย่างเดียว
เรามาลวกใส่น้ำร้อนแป๊บหนึ่ง
สอน
ใส่
ดีไม่ได้
นั่นลวกใส่น้ำซุปแป๊บหนึ่งแล้วก็เราก็
คือมึงบอกว่า
มาอาจจะมาทานกับผักนะคะ
รู้หมดทุกสิ่งอย่าง ซึ่งกูก็ไม่รู้หรอกว่าแม่มึงรู้อะไรบ้าง
ผัก จะมีผักหอมผักกาดผักอะไรมีแตงมีอะไรเราก็ทานเลยค่ะ
แล้วสิ่งที่แม่มึงรู้เนี่ยแม่มึงนั่งเข้าทรงใช่ไหม
เอามาจิ้มจิ้มทานแค่นี้นะคะ
แต่ที่กูรู้เนี่ยกูรู้อยู่อย่างเดียวกูรู้ว่า
เพราะว่าหอยนี้โปรตีนเขาสูงมากเราก็ไม่ต้อง
รู้หมดแหละ แต่ไม่รู้ อยู่อย่างหนึ่ง
ทานข้าวก็ได้ทานสลัดหอ
ไม่รู้ว่าสอนลูกให้ดียังไง
ย สลัดหอยใหญ่
เพราะกูเห็น ทั้ง
เอา
อีสานเน่าทั้ง
พูดแล้วหัวเราะเองสลัดหอยใหญ่วะซาน
ทั้ง สารเลวหมดเลย
หอยกุ้งตัวโตๆหนูชอบชอบหอยใหญ่ๆหนูชอบชอบมันหนุบหนับหนุบหนับค่ะน้ำจิ้มเนี่ยเพราะว่าวิวิ
สารเลวหมดเลย ปลอมตอแหลสารเลวหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย แม่มึงไม่รู้หรอก เรื่องนี้เรื่องที่สอนพวกมึงให้ดีเนี่ยไม่รู้แน่ๆ
บดถั่ว บดถั่วลิสงเองไม่ชอบ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเผ็ดเปรี้ยวหวานน้ำจิ้มสำเร็จนะคะ เราก็จะโรยถั่วลงไปเรื่อยๆเราก็จะโรยถั่วลงไปเรื่อยๆ
แล้วที่กูบอกว่ามึงจะมาพูดเพื่ออะไร แม่มึงมีโทรศัพท์จับ
Perfect sauce
ได้แต่ว่า
Süß und sauer
ในวัด GPS พ่อ
เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานพูดแล้วก็
เป็นตัวเลขรู้ได้ว่าเวลานี้ใครมา
กลืนน้ำลายนะคะเพื่อน ใครอยากทานหอยใหญ่ๆ
GPS เสร็จ
หอย
อะไร
ชอบหอยหอย
เพราะตอนนี้
เนาะ เวลากลับบ้านวิจะกลับเดือนไหนกลับ
เขาตัดพวกมึงออกจากสภาหมดแล้ว
มกรานี่จะไปแกงผักปังเนาะถ้าเป็นคนอีสานเขาเรียกว่าออมหอย
เขาตัด ออกจากสภาหมดแล้ว
อันนี้หอยลวกนะคะ หอยใหญ่ๆหนูชอบชอบ
แล้วมีการบอกว่า
หอยใหญ่ดูสิ ตัวใหญ่มากนุ่ม อันนี้เป็นหอยนิวซีแลนด์นะคะ ถ้า
ที่พวกเรา
เพื่อนๆไปร้านอาหารถ้าเราสั่งหอยอบชีสที่เมืองนอกเขาจะอบ
ตัดออกจากการเป็นพยาน เป็นเพราะว่า ศาลท่านเนี่ย
เขาจะโรยชีสข้างบนแล้วเขาไปอบแป๊บนึงก็มาจิ้ม
จะย่อน เวลาลงก็คือถ้าจะมา
ทั้งหวานทั้งมันทั้งหวานทั้งมันทั้งหวานทั้งมัน
สืบพยาน คนในครอบครัวแต่ละคน
มันมันมัน แซ่บแซ่บเวอร์แซ่บเวอร์ค่ะ ทานกับเสิร์ฟกับผักสลัดนะคะ นะคะ เย็นนี้มื้อนี้ทานแค่นี้ค่ะ
ศาลก็เลย
แค่นี้ก็เลิศแล้วนะคะ
ตัดออกแต่คำให้การสำนวน
รักษาสุขภาพด้วยหอยไม่ชอบปลาแล้วก็
ก็เลย ให้แม่เนี่ย
พวกหอยพวกซีฟู้ดนะคะ ชอบ
ให้แม่น้องเนี่ย
ชอบชอบชอบ
สืบพยานเป็นพยานคนเดียวแล้วก็พูด
นะคะกุ้งตัวใหญ่ๆจะซื้อมาไว้ใส่แพ็คเต็มๆเมื่อ
แต่ละ step step step
เช้าก็ มาหมักไก่ก็ลงไปแล้วนะคะ
ตาของยายของ
หอยใหญ่ๆหนูชอบชอบไปเลยไปโสยกันเลยนะคะ
นะ ทุกคนก็เป็นแบบ แม่น้องพูดคนเดียว
เอ้า บางคนจะห่อเป็นเมี่ยงหอยก็ได้แต่ไม่ลวก ไม่บางคนจะลวกขนมจีนลวกเส้นนะคะ ก็เป็นหอย นะคะนี่วิ
ศาลเรา
บดถั่วลิสงนะคะเครื่อง
เป็นตัวแทนของพวกมึงทุกคน
มีนะคะเพื่อน
มึงบอก
นะคะ ไปทานหอยไหม
เล่าแต่ละ step
ใครชอบหอยยกมือขึ
อย่างขอ้ง
น
ทุกคน
ไม่ได้คิดอะไรก็ชอบหอยเนาะ
อีสานเล่าคนเดียวเล่า
หอย
ใช่ไหม
หอย
พ่ออีสานเล่า
ถ้าเป็นคนสวีทเขาจะหอย
อย่างรวมกันหมด
หอยสามันก็แปลว่าฮัลโหลนั่นแหละ
เล่าเป็น เรื่องเล่ามาหมด
ภาษาเยอรมันหอย
แต่สุดท้ายแล้วเวลา
หอยสามัน นี่ไง หอยสามัน
ซัก
หอย
ถามว่าทุกอย่างที่มึงเล่ามาทั้งหมดเนี่ย
หอยใหญ่ๆนะคะ จะปูไปกินหอยไหมนี่เว้าอยู่วาบวาบอยู่นั่น
มึงจะใส่ใคร